เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ่ายวิดีโอ ไม่ไหวแล้วจะมันช็อก
ขอเดี๋ยวมีพยาบาลอยู่ที่ไม่เป็นไรนะครับใจเย็นนะครับไม่เป็นไร จริงๆพอเชิญไปถึงโรงพักเราไม่ใช่ว่าจะจับขังหรืออะไรนะเราต้องการปรับความเข้าใจว่าโอเคพ่อค้าแม่ค้าขายไปเถอะ ในส่วนของตัวความให้เขาใช้สิทธิทางศาล
พี่เอาท่อมาลงตั้งขนาดนี้จะขายยังไง
แล้ว พี่ เข้าใจครับเข้าใจตรงเนี้ยเดี๋ยวไปขอรับคืนได้ที่กองอำนวยการเลยครับ
ที่เต็นท์มันเข้ามากลางแล้วผิดผมก็ถามว่าแล้วร้านผมอยู่ของกลางเต็นท์
ครับ
ผมถามพี่อย่างนี้
ก็เดี๋ยวในส่วนตรงเนี้ยมันจะมีกองอำนวยการของทั้งหมดที่ได้คืนวันนี้พี่ได้ขาย 100%
ไม่ใช่
ไฟก็ไม่ต้องกลัวโดนตัดเครื่องปั่นไฟมี
แล้วท่อที่ตั้งไว้เป็น
คืออย่างนี้พี่
ไม่รู้ล่วงหน้านะจะว่าแม่ค้าไม่ได้
คืออย่างนี้ ถ้าคืออย่างนี้ครับพี่เดี๋ยวผมจะบอกพี่ ถ้าเกิดตรงเนี้ยมันสงบพ่อเขาจะต้องขนออกเพราะอะไรถ้าเกิดเพื่อความปลอดภัยของพ่อค้าแม่ค้าผมรู้ตลาดทุกที่จะมีคนคุมเกิดหน่วยงานใหม่เข้ามาหน่วยงานเก่ามันจะมาไม่ว่าพ่อค้าไม่ว่าโจทก์ไม่ว่าเจ้าหน้าที่มันจะโดนเราก็ต้องกันเพราะทุกอย่างส่งมอบเสร็จสรรพเรียบร้อย ท่อยกออกทุกอย่างปรับปรุงอย่างดี อันนี้คือเป็นขั้นตอน
ปรับปรุงอย่างดีหมายวันนี้เสร็จ
วันนี้ไม่เสร็จแต่พี่เช่าอยู่
แล้ววันนี้เขาจะขายได้ยังไง
พี่ฟังก่อนพี่ฟังนะครับพี่เช่าอยู่โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายจนกว่าเขาจะปรับปรุงเสร็จ พื้นที่เหมือนเดิม
แล้วระหว่างที่พี่ปรับปรุงแล้วเขาจะขายที่ไหนกันอ่ะ
ขายที่เดิมพี่เขาปรับปรุงห้องน้ำพื้นทำให้ดีไฟทำให้ดีหลังคา เข้าใจไหมพี่แต่ในระหว่างปรับปรุงเข้าใจคนเดินน้อยลงเพราะว่าข้างหลังมันทำงานข้างหน้าขนออกไปทำข้างหลัง
เล็บคุณ
พวกพี่ขายฟรีตลอด
ขอโทษเล็บคุณตอนนี้นะทำให้พี่บาดเจ็บคุณเตรียมตัวไว้ได้เลยเดี๋ยวเราเจอ
สุดท้ายแล้วพวกพี่ค่อยมาทำสัญญา เข้าใจไหมพี่
คุณไม่ต้องมาหนักพี่
คนที่ทำสัญญาวันนี้ได้สิทธิ์ในการจองแผงก่อน
แล้วคุณจับนี้หมายความว่าไง
เพราะเวลาเขาปรับปรุงตลาดนี้มันจะใหญ่ขึ้น พ่อค้าใหม่จะได้สิทธิ์ทีหลังพ่อค้าเก่า
ไม่ใช่แล้วเขาไม่ปรึกษาคนที่อยู่มั่งว่าคือคนใหม่มาลงอีกแล้วมันจะแน่นขนาดนี้แม่ค้า
ไม่ใช่พี่ เขา ไม่สามารถเข้ามาได้พี่ก็เห็นอยู่พอเข้ามาก็จะมีคนต่อต้าน
ผมถามเมื่อเช้าเนี่ยบอกของผม
เรามีแผลแล้วไม่มีใครจะฟ้องจริงด้วย
มันยังไงก็ต้องคืนพี่
แล้วอย่างที่บอกว่าขายฟรีเนี่ยแล้วจะมีปัญหาไหมครับ
บาดเจ็บแม้แต่นิดเดียวนะ
ไม่มีครับคือปัญหาต้องบอกว่าปัญหากับโจทย์ไม่มี
ไม่รู้แหละถ้าบาดเจ็บแม้แต่นิดเดียวนะ
คนก่อกวนเจ้าที่ตำรวจดูแล24
จริงๆด้วย
ชั่วโมง
ลำพังมันที่เราอยู่ทุกวันนี้ก็แน่นแล้วแล้วเราบอกปรับปรุงแล้วขยายแผงอีกแม่ค้าไม่มากันแน่นกว่านี้อีกแล้วคนที่ไหนจะเอาเงินมาซื้อ
ครับ พี่ฟังก่อน พี่อย่าลืมว่ามันทำดีคนก็อยากเดิน
ใช่แล้วคนก็จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อกันนะกันหนาคนแน่นขนาดนี้
เชื่อเถอะพี่เชื่อเถอะ
ถ้าพี่พูดมันไม่อย่างที่พี่พูดแล้วใครรับผิดชอบอะครับใครจะรับผิดชอบ
เอางี้พี่เอาง่ายๆนะครับ
ผมขอไม่ผมต้องการฟังว่าใครรับผิดชอบครับ
พี่ ตรงเนี้ยถามว่าถ้าพี่เสียหายพี่
แต่เพราะวันนี้ของก็ทำกันมาแล้วทุกคนเลย
พี่ฟังก่อน
ไม่พี่แล้วทำไมขายตั้งนานไม่เห็นมีใครมาบอกเลยว่าเราบุกรุกอ่ะ
เมื่อปีที่แล้วพี่ก็มา
แล้วทำไม
เมื่อปีแล้วผมก็มา
บอกอ่ะแล้วใครที่ทำปีที่แล้วล่ะ
มา รู้
ใช่ป่ะพี่
แล้วที่มากันแค่วันหนึ่งปีหนึ่ง
ปีหนึ่งมาครั้งเดียว
เออมาครั้งเดียวมากันปีละครั้งเลย
แป๊บนึง
นะครับตอนนี้เขาจะเข้ามาทำแล้วเนี่ยมีอะไรก็ไปลงทะเบียนแล้วก็คุยกับเขาตรงนั้น เนี่ยที่บอกก็คือว่าเขาบอกว่าช่วงนี้เขาจะปรับปรุงนะฮะพวกห้องน้ำห้องอะไรให้ดีตอนนี้เขาจะยังไม่เก็บค่าเช่าก็ขายกันต่อไป
พูดอย่างพี่ยังน่า
เข้าใจพูด
เข้าใจ
ไม่พูด
แต่พวกไอ้นะมาลื้อเต็นท์ร้านผมไปเนี่ยร้านที่หลายคนโดนลื้อหลายคนเหมือนกัน
เอาอันนั้น เนี่ย
แล้วเนี่ยไปไหนไม่รู้ให้ผมขายผม
บางทีไม่มีคนอยู่เขา
คนจะอยู่ไม่
ไปลงทะเบียนตรงนู้นหรือยังครับไปลงทะเบียนแล้วก็ของอยู่ตรงไหนเนี่ยลงทะเบียน
ไม่ได้ นี่ยังไม่ทันลงทะเบียนเลยถึงรู้ผลเลย
ไม่เป็นไรครับไปลงทะเบียนแล้วก็ตั้งเต็นท์กลับขึ้นมาใหม่ขายไปตามเดิม
ใช่ ไหนบอกว่าเป็นไหนบอกว่าคุ้มครองพ่อค้าแม่ค้าไง
นะไม่ ต้องนั่น
เอาแต่ป้ายเต็นท์ขึ้นมาได้
6 โมงยังไม่ให้ 6 โมงก็ยังไม่ให้ใช่
ของเถิงไม่มีเลยหมดเลยอ่ะ
จะเร่งอะไรนักหนานี่จะเร่งอะไรนักหนาเนี่ยมันเดือดร้อน